และตอนนี้ skin ใหม่ล่าสุดของคนขายของเล่นก็ปล่อยให้ทุกคนได้จับจองกันไปที่เรียบร้อยแล้วฮะ skin นี้มีชื่อว่าแสงสว่างใกล้ๆ เธอจะมาในชุดสีขาวตัดด้วยสีเหลืองทอง บอกเลยว่าสวยสดใสแล้วก็น่ารักมากๆเลยนั่นเองสำหรับใครที่อยากจะได้ skin นี้แล้วก็สามารถจับจองได้แล้วในร้านค้าอย่างที่ผมบอกไปราคาอยู่ที่ 1,388 เหรียญแดง แต่ถ้าเกิดคุณซื้อวันนี้จะได้รับส่วนลด 40% เหลือเพียงแค่ 828 เหรียญแดงเท่านั้นละฮะ โอเค แล้วตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่คือรูปร่างหน้าตาเต็มๆ skin ที่มีชื่อว่าแสงสว่างใกล้ๆของคนขายของเล่นนั่นเอง เมื่อเช้าต้องบอกเลยว่ามีน้องในทีมครับ ส่ง step การวางไม้กระดกมาเดี๋ยวเราลองซะหน่อย มาดูว่าในวันนี้เราจะได้ใช้หรือเปล่าครับนี่เราจะวางจุดนี้เลย แล้วก็เล็งไปที่ป้ายสีฟ้านี่ครับ วางไว้ก่อนเดี๋ยวเราไปกดเครื่องเจอกับเกรซหรือว่าพายน้ำนะฮะ แล้วก็วันนี้ผมก็มาเล่นอยู่กับน้องๆนะ ก็เดี๋ยวต้องมาดูว่าเราจะรอดไปได้บ้างหรือเปล่า จะได้โชว์ step หรือไม่ครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ยดู skin กันก่อนเลยนะ บอกเลยว่ามาในชุดสีขาวตัดด้วยสีเหลืองด้านหลังเนี่ยมีโหลเก็บดวงดาวเอาไว้ด้วย บอกเลยว่าโคตรน่ารัก รอบๆตัวก็จะมีออร่าเป็นแสงสีฟ้าอยู่ด้วยนั่นเองครับ เกมนี้มีทางด้านของช่างเครื่องกลนะฮะ มีคุณหญิงฟาโรห์มีนักบวชหญิง แล้วก็คนขายของเล่นคือตัวของเรานั่นเอง กดเครื่องกันไปแบบยาวๆนะฮะ ทางด้านของคนขายของเล่นเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาก็เพิ่งมีการอัพ patch มาครับทำให้ตัวละครนี้เล่นได้ง่ายขึ้นดีขึ้นมีประโยชน์กับเพื่อนร่วมทีมมากขึ้นนั่นเองครับ ดูไปหน้า น่ารัก เพื่อนร่วมมาแล้วตอนนี้เครื่อง 29 65 ครับ เครื่องเราได้ประมาณ 50% 73% เดี๋ยวตรงนั้นมีนักบวชใกล้ๆครับ เดี๋ยวนักบวชได้ช่วยได้นะ เดี๋ยวเรากดเครื่องกันแบบยาวๆฮะ จุ้งแล้วก็ basement อยู่ ตรงโรงแรมด้วยฮะ ถ้าเกิดเพื่อนมาจุ้งนี้ก็อาจจะงานหยาบได้เหมือนกัน โอเค เปิด warp ไป เดี๋ยวดูออร่าเพื่อนร่วมทีมกันไป จะช่วยได้ไหม มีน้ำขึ้นมานิดหน่อย โอเค ดึงได้อยู่ครับ สวยอยู่ สวยอยู่ ฟาโล70นักบวชหญิงเหมือนจะโดนไล่แทนเลยหรือเปล่า หรือว่าแค่ฝากแผลเฉยๆ เสร็จ1เครื่อง เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเครื่องฟาโรน่าจะเสร็จตามๆมานะ เดี๋ยวเราไปกดเครื่องด้านหลังมีอยู่2เครื่อง โอเค โอ้ blink เลยวะ blink จะเอาทางด้านของนักบวชหญิงนะฮะ ก็เป็นจังหวะที่ช่างเครื่องกลก็น่าจะกดเครื่องได้ฮะ กดกันไป แล้วก็ระหว่างเล่นก็ดูทางด้านของ skin ไปด้วยนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่นให้ดูสัก2เกมแล้วกันครับ แล้วเขาก็ไปเก็บ mechanic ได้เหรอ คือเมื่อกี้เหมือนจะไล่ทางด้านของตัว นักบวชหญิงนะ แล้วก็ไปเอาทางด้านของช่างเครื่องกลใหม่ ผมช่วยได้ครับ ใกล้ๆตรงนี้ไม่ยาก โอเค เราฮิวไม่ได้นะ เราต้องไปเลยครับ ไม่งั้นไม่ทัน เหลือไม้กระดกอีกหนึ่งอันครับเดี๋ยวเราวางไม้กระดกแล้วก็เดี๋ยวบินไปเลยไม่งั้น มันจะไม่ทันถือว่าเป็นการซ่อนรอยเท้าไปในตัว วิ่งยาววิ่งยาว ทันอยู่ครับทันอยู่โอเค ปึ๊ดโอเคสวย น่าจะเอาทางด้านของตัวคนเดิมครับ mechanic เครื่องนั้น82โดนดูดอยู่นะ โดนดูดเครื่อง82เหรอ โอ้นี่ออร่าใหม่ของตัวเกรสใช่ไหม เครื่องประดับเกรสอันใหม่ล่าสุดเพิ่งจะปรับมาวันนี้สดๆร้อนๆเหมือนกัน ช่างกลกลับบ้านเก่าไปละไม่รอดเดี๋ยวผมเครื่องนี้เดี๋ยวดูก่อนว่าได้เท่าไหร่นะครับ มีฟาโรเลดี้กดเครื่องอยู่อู้เครื่องใกล้เสร็จแล้วฮะ ฟาชมวกมาเราต้องฉีกก่อนนะตรงนี้อยู่ไม่ได้นะ วิ่งยาวๆน่าจะเอาเราแหละโอเค อ้อมขวาครับผมยังมีไฟวิวอยู่นะฟิว โอ้มีไฟหมดไม่ได้มาแค่ชื่อนะครับแล้วนอน ตัวเร่งทลาดเพิ่งมาครับเหลือ2เครื่องสุดท้ายแต่ว่ามีเครื่องหนึ่ง80 กว่าเปอร์เซ็นต์ ต้องระวังโป๊ะน้ำนะ ตรงนี้มีไม้ให้เล่น อะจุบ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 เฮ้ยใจเย็นใจเย็นไอ้น้องใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ นี่ออร่าเครื่องประดับใหม่ของเกสเอ้ยสวยอยู่นะ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่เฮ้ย ได้ละได้ละผมได้ละผมได้ละทุกคนผมได้ละผมได้ step ละ เครื่องเตรียมจุดโอเคสวยผมได้ละ จำไม้กระโดดที่เราวางไว้ตอนต้นเกมได้ไหมนี่แหละนี่แหละมันคือไฮไลท์ของเรา มาดูว่าจะยืนได้นานไหม คือมันจะกระโดดแบบเลียบไปด้านบนไปได้เลยอ่ะ hunter จะเสียเวลานานมากโอเคตาแดงกรำ ตาแดงกรำข้างบนจะมีไม้อยู่แผงนะครับ ประตูฝั่งนู้น 47% ผมไม่พับนะผมจะโดดไปเลย ถ้าพับอาจโดนดักไม้ นี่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 มาลายนี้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 ไปไงไปไงเฮ้ย teleport ว่ะ teleport ไปประตูโน้นโอเคโอเค เอาละฮะแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกมที่2เป็นที่เรียบร้อยครับหลังจากเกมที่แล้ว hunter กดยอมแพ้ไป เป็นสมายรี่เฟรชเจ้าโจ๊กเกอร์ ได้อยู่น่าจะขัดจรวดแบบนี้เดี๋ยวผมวางไม้กระดกก่อน ถ้าเกิดมาเดี๋ยวเราเล่นลายจุกนี้ได้ครับ ตรงนี้จุกได้แบบยับยับบอกเลยถ้าเกิดเขายังไม่ปลดล็อก skill เขาโอเคมา ไหมรอใกล้นิดนึง โอเคเอ้ยมีตาบอด มีตาบอดอยู่ใกล้ๆมีตาบอดอยู่ใกล้ๆมาดูว่าการพุ่งของเขาจะเนียนตาได้ขนาดไหน ยังไงสิ ยังไงสิพี่โดดนะ อะยังไงสิ อาทันหรือเปล่าอาทันหรือเปล่าอะยังไงสิ อะยังไงอะยังไงอะเอาเรียบร้อยมีซาดูดมีซาดูด ตาบอดต้องไปเด้อ โอเค ต่ำสุดต่ำสุดต่ำสุด โอเคมีไม้หนึ่งสวยครับเพื่อนพับไว้ให้เดี๋ยวเราไปกระโดด ไอ้นี่ที่เดิม จะบินได้ใน3 2 1โอเคเราบินได้แล้วครับเดี๋ยวกระโดดอีกหนึ่งรอบนะ ทันอยู่ เฮ้ยจ่อ มาเดเปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนจุกลูกบวชนะบอกไว้ก่อนนะ ไม่เปลี่ยนได้ลูกบวชเลยนะตรงนี้นะ มาเป้ามาเป้าเฮ้ยมันไล่ว่ะ มันจะเอาให้ได้ว่ะวิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว มีกันหน้าต่าง ผมเหลือไฟวิวอยู่หนึ่ง เดี๋ยวไปวนไม้กระดกเดิมครับ ประเด็นคือเขาจะวิ่งตอนไหนนี่แหละเพราะว่าส่วนมากโจ๊กเกอร์จะใช้บิงนะครับส่วนใหญ่ เดี๋ยวห่วงไม้ไว้ก่อน มาไหม ตรงนี้วนได้ครับ โอเคสวย ถ้าเกิดข้ามตามต้องพับโอเคเราพับนะ สวยครับวิ่งจออุ้ย ไม่ทันไฟวิวไม่ทัน ไฟวิวไม่ทัน กระโดดไป หมอมาไหม หมอวิ่งมาทำไมก่อน คุณหมอ คุณหมอคุณหมอ คุณหมอมาหมอน่าจะมาซับเราแหละ ถ้าเกิดไม่ได้หมอเราอาจจะโดนไล่ไม่หยุดนะเดี๋ยวเรากดเครื่องก่อนแล้วก็ไม้กระโดดเขามีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบด้วยเป็นแบบเหมือนรูปดาวเห็นปะ สวยอยู่สวยอยู่แบบสีออกแนวแบบพาสเทลพาสเทลนิดนึง สีทองสีเขียวสีส้มอะไรเงี้ย อู้ ตรงนั้นน่าจะเล่นยากครับ คือโจ๊กเกอร์มันได้ตีเราไปแผงแล้วด้วยไงเมื่อกี้ คือถ้าเกิดไม่ได้หมอมาเทก็ อาจจะล้มได้อยู่เหมือนกันครับเราเมื่อกี้ ก็ต้อง thank you หมอนะ กดยาวๆก็อู้ basement เหมือนมีคนเคยบอกผมว่าคนบางคนเกิดมาเพื่อตุย <laughs> คุณหมอ แล้วใครจะไปช่วยหมอได้อยู่ตรงนั้น คนบางคนเกิดมาเพื่อตุยทุกคนถ้าเกิดเราเร่งเอา3เครื่องเนี่ยทันนะ ทันจุด3คนนะแต่จะช่วยเพื่อนไม่ได้นะ พี่คิวเคยบอกผมว่าคนบางคนเกิดมาเพื่อตุย เราอาจจะต้องให้เขาแบบเสียสละ เพื่อเราทุกคนจะได้รอด เครื่องได้อยู่เครื่องได้อยู่ครับ ตาบอดเหมือนโดนไล่เลยว่ะดูจากเงานะ ระหว่างเล่นอย่าลืมดู skin กันด้วยนะส่วนตัวผมว่าสวยนะครับ skin นี้เหมือนจะไล่ฟาโรเลดี้โอ้ยไม่เว้ย จะช่วยเหรอไม่ทันแล้วนะคือช่วยตอนนี้คือมันไม่ทันแล้วเด้อ ผมก็ก้าวไว้ครับเดี๋ยวให้ฝั่งนู้นกดก่อน โชกเฝ้าครับกดเลย ตัวเร่งทอหลัดเพิ่งมาเครื่องเตรียม5เครื่อง บอกเลยว่าเครื่องเตรียม5เครื่องอ่ะ โอเค น่าจะชนะอีก1เกมครับเพื่อนน่าจะออกได้นะเพราะว่าเกมนี้ผมก็เล่นกับน้องนิ้งนะครับน้องนิ้งน้องดุดน้องชานะครับ ทุกคนเล่นเป็นหมดนะรู้ step อยู่ว่าต้องเล่นอะไรครับ เครื่องเปิด27ตอนนี้50ยังไงเซ ไม่รู้ว่าฝั่งหนูโดนไล่อู้ ไม่มีใครส่งข้อความหาผมเลยนะ ประตูเสร็จเดี๋ยวผมขออุ้ยมาวะ น่าจะไล่ไม่สุดโอเคผมมีไฟวิวอยู่ผมไงผมชิงได้ เดี๋ยวผมเก็บ เก็บไม้กระดกแล้วก็ไปวางดักให้เพื่อนเผื่อเพื่อนมาครับ น่าจะรอดได้ครับ นี่ก็จะเป็นทางด้านของ skin ม่วงใหม่ล่าสุดของคนขายของเล่น Toy Merchant นะครับ skin นี้มีชื่อว่าแสงสว่างใกล้ๆ แล้วก็มีลดราคาอยู่ 40% นะ เหลือเพียงแค่ 800 กว่ากระดุมแดงเท่านั้นเองฮะ โอเค ตาบอดมาละ ก็คลิปนี้น่าจะประมาณนี้ฮะ เพื่อนๆ มีความคิดเห็นไงก็สามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปได้ รู้ว่าอยากจะดูคลิปอะไร คอมเมนต์บอกเราใต้คลิปได้เช่นเดียวกันครับ คลิปนี้ผมน่าจะจากลาทุกไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ